งามสมบรมราชินีสีแห่งชาติ เพ็ญพิลาศพราวฟ้านภาสี เคียงคู่พระบุญญาบารมี เทิดสดุดีพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทสารดีจำกัด
ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency เครื่องปรับอากาศ Carrier Copper 11 ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่เรื่องจริง Night Life ครับ ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกคืนวันเสาร์แบบนี้ 4 ทุ่มครึ่งช่อง 7 HD นั่นเองครับ นี่คือรายการวาไรตี้ที่เราพร้อมจะเสิร์ฟคุณผู้ชมก่อนนอนด้วย กับหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจในทุกๆวงการครับ ซึ่งคืนนี้เราขออนุญาตนำเสนอวงการสัตว์กันบ้าง กับสัตว์ที่ได้ชื่อว่าเท่ที่สุด สง่างามที่สุด และที่สำคัญนะ มีมูลค่าสูงสุดๆ นั่นก็คือม้าครับ ซึ่งเราจะไปทำความรู้จักกับม้าเนี่ยผ่านสัตวแพทย์รักษาม้าที่เขาเรียกว่าผู้ชายคนนี้กำลังฮอตสุดๆ ในโลกออนไลน์ครับณตอนนี้มีผู้ติดตามกว่า 300,000 คน เขาลงเพียงคลิปสั้นๆ 1 นาทีนะ แต่มียอดกดไลค์มากกว่า 8 ล้านครั้ง และที่สำคัญครับ ยังเป็นขวัญใจของสาวๆอีกด้วย เรื่องจริง Night Life ของเราขอต้อนรับนายสัตวแพทย์ฐาปนาจารุธรรมสิริ หรือเป็นที่รู้จักกันดีกับในนามหมอฐาครับ
สวัสดีครับทุกคน ผมหมอฐา นายสัตวแพทย์ฐาปนาจารุธรรมสิริ บางคนก็เรียกหมอม้า บางคนก็เรียกคุณพ่อพจมาน หมอเป็นหมอม้าเนี่ยมา 10 กว่าปีแล้วครับ แล้วก็การทำงานของหมอก็จะเป็นการทำงานในรูปแบบ ambulatory service ซึ่งเป็นรูปแบบที่พบได้ทั่วไปในต่างประเทศเลยครับ หมอก็จะขนอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยไปหาม้าที่ฟาร์มครับ ม้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเดินทางเลย
มาถึงรายการของเราแล้วนะครับ พบกับหมอฐาและน้องพจมาน
ได้ครับโอเค
พจมาน
คึก
โอ้ย
คึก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 
อันนี้คืออะไรหมอฐา
อันนี้คึกครับฟ้าร้องฟ้าร้อง <laughs> สวัสดีครับใช่ครับ
อ๋อเป็นคนไม่ชอบฝนเหรอหมอฐาสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับพี่พีเคครับ
นี่คือรถของหมอฐา
ใช่ครับ
เวลาเอาไปรักษาม้า
ใช่ครับ
มีทุกอย่างในรถคันนี้ที่สามารถรักษาม้าหนึ่งตัวได้สบายๆ
ใช่ครับเท่าที่ทำได้ใน field ในฐานะที่เป็นรถพยาบาลครับ
ทำได้ถึงไหน
เอ็กซเรย์ถ้าวินิจฉัยใช่ถ้าวินิจฉัยก็มีเอ็กซเรย์เพื่อตรวจพวกกระดูกนะครับแล้วก็มีอัลตราซาวด์เพื่อตรวจพวกเนื้อเยื่ออ่อน
เอ็กซเรย์ได้ อืม เออ ครับ
นะครับเส้นเอ็นอะไรก็แล้วแต่
อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของการรักษาก็จะมีอุปกรณ์กรอฟันหรือว่าแต่ก่อนเรียกตะไบฟัน
เออ
ทำฟันม้าตรวจฟันม้าเนาะแล้วก็จะมีเลเซอร์ครับที่ทำการรักษาแล้วก็อุปกรณ์ยาอื่นๆก็จะมี
ครับ อ่ะสมมติพี่เป็นม้าหมอฐาจะลากพี่มาหลังรถไหมหรือว่าจะขนอุปกรณ์ไป
อ๋อส่วนใหญ่ขนอุปกรณ์ไปแล้วก็เราจะไปตรวจกันในคอก
อ๋อ คือในเนี้ยคือแค่อุปกรณ์ที่เราขนออกมารักษาได้
เอาไป ใช่แล้ว set up station
พาคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าผมรู้คุณอยากดูแล้ว
ได้ครับ
โอ้โห
เดี๋ยวขอเอาอันนี้ลงกันครับ
ได้
ออฟฟิศพจมานครับ
อ่ะคืออะไรนะ
ออฟฟิศพจมานครับ
หมายถึง
พจอัพ
อ๋อพจมานอยู่ตรงนี้
ใช่ครับจริงๆเป็นที่ประจำเขา
แล้วเราก็จะใส่ทุกอย่างอยู่บนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนั้น
ในนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์ครับแล้วก็จะมีตัวที่รับภาพเอ็กซเรย์อยู่ด้านใน
อืม
เนาะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ตรวจรักษาเช่นอันนี้ก็จะเป็นพวก needle
โอ้โห
syringe ครับ
นี่รักษาคนได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับพี่
อ๋อเหรอทุกอย่างมาทำมาสำหรับม้า
<laughs> ใช่ครับทำสำหรับม้า
อะไรครับเอาอะไรพจมานเอาอะไรลูก
อ๋อคุณแม่ครับ
อ๋อคุณแม่ เนี่ยอ๋อจะเรียกแม่แม่ยืนอยู่หลังกล้องอะไรมีอะไรอีกอี
จะเรียกแม่
ขี้ม้าเหรอ
ไม่ใช่พี่ขนมม้าขนมม้าเวลาแบบเราทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเขายืนนิ่งให้เราทำส่วนใหญ่เราก็จะให้
อ๋อขนม
เหมือนเป็น reward เป็นรางวัลให้เขา
อ๋อ แล้ว ตู้อื่นๆมันมีอะไรบ้างอ่ะ
ก็จะมีอุปกรณ์เช่นอันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ในการทำแผลครับผ้าโคแบนพันขาม้าเนาะแล้วก็เป็นพวกยาฉีดทั้งหลาย
อืม อืม งั้นอย่างนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นโรงพยาบาลเคลื่อนที่ได้ป่ะ
จริงๆแล้วสเกลที่ทำเนี่ยมันไม่อยากเรียกโรงพยาบาลส่วนใหญ่ผมจะเรียกเป็นรถพยาบาลเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยมันจะมีที่เขาเรียกว่าเป็น equine ambulatory service
อืม
equine ก็คือเหมือน canine feline ในม้าก็คือ equine
อ๋อครับผม
ครับผมก็คือผมก็เอาโมเดลตรงนั้นมาในสเกลเนี้ยได้แค่เหมือนเป็นรถพยาบาลเคลื่อนที่
คือรักษาเขาแล้วเนี่ยเขาต้องไปโรงพยาบาลต่อไหมหรือแค่รักษาเขาแล้วปล่อยเขาในคอกได้
ถ้าในกรณีที่แบบต้องผ่าตัดใหญ่ก็คือส่งโรงพยาบาลแต่ว่าถ้าเราตรวจรักษาเบื้องต้นแล้วโอเคจบที่คอก
อืม อืม
ก็โอเคแล้วครับ
สมมุติว่าวันนี้เราอยู่บ้านอยู่กรุงเทพใช่ไหมหมอฐาเรามีเคสที่เขาใหญ่ตื่นเช้ามา
ครับ ครับ
นอกจากพจมานแล้วเนี่ยต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเป็นเคสที่นัดหมายล่วงหน้าทุกเคสนะครับก็คือเราก็จะรู้แล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง
อืม อืม
บางครั้งผมไม่ได้เตรียมตอนเช้าด้วยผมเตรียมคืนก่อนหน้านั้นแล้วบางครั้งถ้าเคสหลายเคสเราอาจจะเดินทางไปตั้งแต่คืนนั้นแล้วไปค้างอุปกรณ์ก็สมมติถ้าต้องทำวัคซีนอย่างเงี้ยมันก็ต้องรักษาความเย็น
อืม ครับ
เราก็จะแพ็คไปในวันนั้นเท่าที่จะใช้หรือว่าถ้าอุปกรณ์ที่จะใช้เช่นเอ็กซเรย์มีแบตเตอรี่เราก็ต้องเตรียมชาร์จให้เรียบร้อย
อืม อืม
หรือว่านัดทำฟันก็ต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมน้ำยาที่ใช้ให้เรียบร้อย
ครับ รักษาม้ามันมีเวลาไหมคือม้าจะยอมให้รักษาตอนแค่ตอนเช้าตอนกลางวันหรือแค่ตอนกลางคืนไหม
ไม่ครับจริงๆแล้วได้เกือบตลอดแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมจะให้ฟิตกับ schedule
อืม
ของงานแต่ละคอกเช่นแบบตอนเช้าอาจจะมีเก็บคอกทำความสะอาดคอก
อืม
ก็อาจจะยังไม่เป็นตอนนั้นเอาช่วงสายหน่อยหรือว่าบางคอกสะดวกแบบตอนไหนก็ได้หมอมาได้เลยก็จะมีแล้วแต่ที่ครับ
อืม ครับรถพยาบาลเคลื่อนที่อย่างนี้
ครับ
มันมีที่นั่งคนขับ
ครับ
ที่นั่งข้างคนขับ
ครับ
ตรงกลางมีไหม
ตรงกลางมีอยู่แถวหนึ่งคือที่นั่งเหลือเท่าเก๋ง
อ๋อก็คือนั่งได้ 4-5 คนแต่ว่าข้างหลังเนี่ยไม่ต้องคิดจะเอากระเป๋าไปเลย
ประมาณนั้นครับ ครับ
ทุกอย่างก็คือเอาไว้สำหรับรักษาม้าหมด
ใช่ครับใช่ครับ
ในนี้อะไรแพงสุดใช้เครื่องเอ็กซเรย์ไหม
ครับ เอ็กซเรย์ unit เอ็กซเรย์นี่ก็7หลักครับ
เป็นล้านเลยเหรอ
ใช่ครับเอ็กซเรย์ก็7หลักเลเซอร์ก็7หลักครับราคาก็ใกล้เคียงกัน
เลเซอร์นี่คืออะไรครับ
เลเซอร์มันเป็นตัวที่เราใช้รักษามาครับลดอาการบวมเนาะลดเจ็บลดอักเสบแล้วก็อย่างเช่นมีกล้ามเนื้ออักเสบอะไรเงี้ยนะครับเส้นเอ็นฉีกขาดในเรื่องการอักเสบของข้อเนี่ยเราใช้เลเซอร์ได้
อืม อืม อืม
ครับส่วนอุปกรณ์ทำฟันก็จะ6หลัก ครับอัลตราซาวด์ก็6หลัก
ผมถามได้ไหมอันนี้ถ้าตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะ
ครับ อ่าฮะ
รักษาม้าตัวหนึ่งโดยเฉลี่ยเท่าไหร่
ขึ้นอยู่กับว่าทำอะไรบ้างครับ ถ้าเป็นแค่ routine อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นแค่วัคซีนถ่ายพยาธิ เป็นการทำฟันอย่างเงี้ยก็อาจจะตกแบบประมาณเป็นหลักพันหรือว่าแต่ว่าถ้าแบบเต็ม
อืม
steam ต้องการเอ็กซเรย์ด้วยอะไรด้วยก็อาจจะมีขึ้นหลักหมื่น
อ่ะผมรู้ว่าทางบ้านเนี่ยคือเห็นเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหมดเนี่ยอย่างหนึ่งที่คุณอยากเห็นเลยว่าเจ้าเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ได้มันหน้าตาเป็นไงขอดูได้ป่ะ
ได้ครับใช้เวลาเซตนิดนึงนะครับ
ตรงนี้แหละครับ เอาเลย
พอดีมันซ้อนกันอยู่
ก็คือที่อยู่ในกล่องเหล็กนี่นะ
ใช่ครับแต่ก็ต้องมีอันนี้ด้วย
อันนี้คือผ้าที่คลุมใช่ไหม
เสื้อใช่ครับเสื้อป้องกันรังสี
อันนี้ให้คนหรือม้า
ให้คนครับให้คน
เอาให้คนโอเค
อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องเอ็กซเรย์ ครับเคลื่อนที่อันนี้เป็นแบตเตอรี่ ครับ
แล้วสมมุติว่าเอาสมมติผมเป็นม้า
ครับ
ขาหน้าเจ็บอยู่
อ่าฮะ
เราทำยังไงอ่ะ
ถ้าเป็นมาใช่ไหมครับถ้าเป็นขาหน้าเนี่ยสมมติเราวางบนพื้นเราก็จะต้องรู้ว่าโฟกัสที่ข้อไหน
อืม
เนาะแล้วเราก็ต้องเล็งไปที่ข้อนั้นเนาะแล้วก็จะมีอีกอันนึงครับอันนี้ยังไม่หมด อันนี้แค่ตัวเครื่องยิง
อืม
จะมีตัวนี้ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ
ตัวนี้ต้องวางตรงไหน
ตัวนี้เนี่ยก็สมมติเราต้องการดูใช่ไหมครับ
อ๋อวางหลังแขนอย่างนี้ใช่ไหม
สมมติ ใช่ก็คือเหมือนเป็นตัวฟิล์มเป็นจอรับภาพพอยิงเสร็จปุ๊บตัวนี้ก็แบตเตอรี่เหมือนกันตัวนี้ก็แบตเตอรี่แล้วก็จะเป็นโน้ตบุ๊ก
อ่า อ๋อ อืม อืม
ภาพก็จะ wireless ขึ้นโน้ตบุ๊ก ครับ
เห็นชัดทุกตัวไหม
ชัดครับชัด
เหรอคือเห็นทะลุไปถึงกระดูก
ใช่ครับ
ถึงไขมันหมดเลยนะ
ใช่เอ็กซเรย์นี่คือเป้าหมายคือต้องการเห็นกระดูกแต่ถ้าพวก
อืม
ไขมันพวกเนื้อเยื่ออ่อนอะไรพวกนี้ก็จะเป็นอัลตราซาวด์ใช้เป็นคลื่นเสียงในการตรวจเหมือนที่ตรวจท้องครับ
อืม ผมว่าทางบ้านคิดแล้วล่ะว่าจริงๆตัวเนี้ยก็คืออพาร์ตเมนต์ดีๆที่หนึ่งในกรุงเทพเลยนะ
ครับ
ทำไมถึงกล้าซื้อตัวนี้
จริงๆเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยไม่ได้คิดว่าจะลงทุนหนักขนาดนี้แต่ว่าด้วยความที่พอเราไปตรวจแล้วเรารู้แล้วว่าอันเนี้ยอยากได้คำตอบ
อืม
เราต้องเอ็กซเรย์
อืม
ไม่งั้นเราจะไม่สามารถฟันธงหรือบอกได้เลยว่าตกลงเราเป็นอะไรกันแน่ก็เลยเริ่มแบบอ่ะงั้นเราลงทุนเรื่องอุปกรณ์แล้วกัน
อืม คุ้มไหม
คุ้มไหม ในเรื่องการตรวจรักษาเนี่ยก็ต้องถือว่ามันตอบโจทย์ครับแต่ถามว่าจะคุ้มไหมก็ต้องยืนระยะ
อืม
หลายปีถึงจะคืนทุน
อืม
ครับมีคนบอกว่าถ้าคนที่ทำธุรกิจบางคนเขาแบบมาดูตัวเลขเขาอาจจะแบบอย่าเลย
เอาอย่างนี้อีกหนึ่งเครื่องมือที่ทางบ้านอยากเห็น
ครับ
เครื่องมือทำฟันม้า
ได้ครับ
เป็นยังไงอ่ะ ต้องปิดกันไหม
อันนี้ปิดได้ครับ
เย่ได้นิ้วกดปิดแล้ว
<laughs>
เห็นไหมครับรักยิ่งลูก
อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับอันนี้หนัก
จริงเหรอ
<laughs> ราคาแพงมากครับ
อันเนี้ยนะ
อันนี้แพงกว่าตัวนี้ครับ
อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะ
อันนั้นล้านสามครับพี่ <laughs> ยังไม่เอาอันนั้นน่ะที่มือพี่พีเคครับอันนั้น7หลักแต่ไอ้ข้างล่างเมื่อกี้เครื่องใหญ่ๆอะครับ6หลัก
ครับ อันนี้เป็นถ้าทางบ้านดูผ่านๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขียงบ้าอะไรล้านสาม
<laughs> เป็นเขียงราคาแพงครับ <laughs> ก็ส่วนอันนี้เป็นอุปกรณ์ทำฟันอุปกรณ์กรอฟัน ไม่ต้องแปลกใจครับอันนี้ก็คือ DeWalt ครับ
เดี๋ยวก่อนที่ใช้ตามบ้านใช่ป่ะ
ใช่ครับแต่ว่าตัวนี้ unit ก็คือของบริษัทนี้เนาะที่เขาก็จะทำ
อ๋อ
unit นี้มานะครับแล้วก็เป็น
อย่างนี้อันนี้พี่รู้อันนี้พี่รู้ปุ๊บ
นะครับ
แบตแรงมาก
ก็จะเป็นตัวนี้
แล้วทำฟันไม้ยังไงอ่ะขูดฟัน
ก็คือเราใส่เข้าไปในปากใช่ไหมครับแล้วก็ด้านข้างฟันก็อยู่ตรงนี้
อ่า
เนาะตัวนี้จะเป็นกาดในนี้ถ้าจับพี่พีเคถ้าไม่กลัวจับได้เลยครับจับแบบจับไปอย่างนี้เลย
อ่า อ่า อ่า
มันก็จะไม่โดนมือแล้วก็คือพูดง่ายๆถ้าเข้าในปากก็จะไม่โดนกระพุ้งแก้ม
อ๋อแต่ว่าตัวขัดคือตัวนี้
ครับก็จะเป็นตัวที่ safe ใช่ก็เป็น Diamond Bur
แล้วมันสามารถขัดได้ทุกซี่เลยไหม
ก็ทุกซี่ครับตัวนี้แล้วก็จะมีตัวนี้ไว้เก็บรายละเอียดหน้าตัดฟันอะไรเงี้ยครับก็จะมีแต่ละรูปแบบ
อ่ะให้ผู้ชมทางบ้านดูนะ นี่
ครับ
หน้าเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
นอกจากจะเป็นหมอม้าแล้วยังเป็นหมอฟันม้าอีกด้วย
ใช่ครับ
ปกติม้าป่วยด้วยโรคอะไรครับอันดับหนึ่ง
ม้าป่วยด้วยโรคอะไรอันดับหนึ่งจริงๆแล้วม้าจะป่วยเนี่ยมันจะมี3ปัจจัยที่เราต้องดูแลม้าที่ผมอาจจะแนะนำเจ้าของอันที่1 genetic เนี่ยผมแก้ไขอะไรไม่ได้เพราะเป็นสิ่งที่เจ้าของเลือก
กรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์ก็จะมีอันที่2อันที่3ได้แก่ management การจัดการการดูแลการเลี้ยงการใช้งานอยู่ในหัวข้อนี้อีกอันก็เป็นโภชนาการ ก็จะป่วยจาก2อย่างนี้เป็นหลักโภชนาการ
โภชนาการหมายถึงกินอะไรผิดไป
ใช่ครับก็คือสัตว์ทั่วเพศไม่ใช่แค่ม้าถ้าเราให้เขากินที่มันผิดไปจากวิวัฒนาการของเขาอ่ะเขาก็จะมีโอกาสเจ็บป่วยได้ง่ายในม้าก็มีโรคที่ถึงตายได้เลย ครับผมเนาะแล้วก็เรื่องการเจ็บป่วยก็ เจ็บขาเส้นเอ็นข้ออะไรเงี้ยครับก็จะเป็นประมาณนั้น
ได้ความรู้คร่าวๆก็แล้วกันนะครับกับเรื่องของการรักษาม้าอย่างนี้
ครับ
หมอม้าอยู่เราทั้งรายการเลยเราไปคุยกันที่โซฟาเดอะหมอฐานะ หลังจากที่คุณหมอเนี่ยพาเราชมรถพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลเคลื่อนที่กันไปแล้วเนี่ยมาคุยเรื่องชีวิตคุณหมอบ้าง ให้ผมเรียกว่าไงดีหมอม้าได้ไหม
เรียกหมอฐาก็ได้ครับ
หมอฐาดีกว่าหมอฐา
ครับผม
เป็นหมอได้ไงเริ่มเป็นได้ไง
เป็นสัตวแพทย์ใช่ไหมครับจริงๆผมมีปมพี่ตอนเด็กผมเลี้ยงสัตว์แล้วเขาตาย
สัตว์อะไรตอนนั้น
แบบพวกกระรอกหนูแฮมสเตอร์อย่างเงี้ยครับก็คือเราลองซื้อมาเลี้ยงเราก็อ่ะคนขายบอกไงเราก็เลี้ยงตามนั้น
อืม อืม
แล้วเขาตายเราก็แบบไม่เข้าใจว่าเกิดจากอะไรหรือว่าบางทีพอป่วยปุ๊บเราพาไปหาหมอ
อืม
สัตวแพทย์ตอนนั้นน่ะแล้วเขาก็ให้ยาฉีดยา แต่ไม่รอด
อืม
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันทำไมมันถึงไม่รอดล่ะเป็นเพราะอะไรก็เลยแบบคิดตั้งแต่ตอนนั้นว่าถ้าเราสามารถเป็นหมอรักษาสัตว์ได้ก็น่าจะดีพอวันหนึ่งที่พร้อมก็ตอนที่สอบ entrance รุ่นนั้นก็สอบเข้าไปแล้วก็ได้
คือเรารู้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่ตอนนั้นที่กระรอกตายเลยว่าอยากเป็นสัตวแพทย์
รู้ว่าถ้าเราสามารถเป็นได้เราอยากเป็นณจุดหนึ่งก็คือพอมันมีโอกาสเราก็ลองสอบดูแล้วได้สัตวแพทย์จริงๆก็คือแพทย์ที่รักษาสัตว์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นแพทย์ที่รักษาสัตว์เราเรียนแทบทุกอย่างเหมือนกับหมอคนนะแต่เราเรียนใน
อืม
แค่อาจารย์ใหญ่ของเราเป็นสัตว์
อ๋อ
เท่านั้นเองแล้วผมเรียน6ปีครับสัตวแพทย์เรียน6ปีเท่าหมอคนครับ
ถ้าน้องๆทางบ้านที่ดูอยู่อยากจะเป็นสัตวแพทย์บ้างต้องเริ่มยังไง
ผมจะป้อนคำถามนึงเลยว่าที่อยากเป็นสัตวแพทย์เนี่ยเพราะเรารักสัตว์ใช่ไหม
อืม
คำถามคือแล้วเรารักที่จะรักษาสัตว์ไหมน้องๆรู้ไหมมันต่างกันยังไงผมก็จะคุยกับเด็กๆว่าเพราะว่าบางทีเรารักสัตว์เนี่ยเวลาเราเจอสัตว์ที่ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยน่ารักเล่นด้วยมันมีความสุข
อืม อืม
อยู่แล้วและหลายคนอยากเป็นสัตวแพทย์เพราะแบบนั้นแต่เวลาที่เราเป็นสัตวแพทย์จริงๆอ่ะเราจะเจอแต่สัตว์ที่ป่วย
อืม
สุขภาพไม่ดีอย่างเงี้ยครับมันก็จะแบบบางครั้งเราก็อาจจะ suffer จากงานที่เราทำได้
อืม
เด็กบางคนอยากเป็นแต่ว่าพอถึงเวลาใกล้ๆที่เข้าไปเรียนหรือว่าพอเข้าไปเรียนแล้วแล้วเริ่มรู้แล้วว่าต้องเจอกับอะไรบางคนก็ไม่ไหว
ถ้าต้องเจอสัตว์ป่วยทุกวันไม่ดาวเหรอ
ดาวี่จริงๆสัตวแพทย์เนี่ยมีอัตราการฆ่าตัวตายอะ rate ในการฆ่าตัวตายค่อนข้างสูงนะในบรรดาวิทย์สุขภาพทั้งหลาย
อืม
ทั้งในต่างประเทศและประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน down แล้วจริงๆเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมรับพจมานมาเลี้ยง
อ๋อมันช่วยให้เรายิ้มได้
ช่วยเพราะว่าแบบไม่ว่าเราเจออะไรมาถึงบ้านเขาแบบ say hi เราละมัน bright bright bright
อืม
ใช่ฮะ
นี่หมอฐารักษาม้ามากี่ปีแล้ว
ผมจบปี54
จบ 54ตอนนี้ก็12ปี
ครับ ประมาณ12ปี
12ปีแฟนรายการของเราจะชอบเรื่องนี้มากเรื่องที่อธิบายไม่ได้อย่างหมาเนี่ย <laughs> สมมติหมาเสียชีวิตใช่ไหมเจ้าของบางคนบอกว่าได้ยินเสียงเคาะ
ครับ
กระมังข้าวก็แก๊งก็แก๊งก็แก๊งหมามีไหม
อ่าฮะ มีครับ
เฮ้ย เรื่องจริง Night Life